สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก ความคืบหน้าการค้นหาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศสูญหายได้เริ่มค้นหารอบที่สองโดยส่งเจ้าหน้าที่ทหารสนธิกำลังร่วมกับตำรวจอปพรและชาวบ้านอีกกว่าสองร้อยคนขึ้นไปสมทบและตรวจสอบหลังพบพิกัดบริเวณหน้าผาคลองสองเขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงฝั่งจันทบุรีเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตและซากเฮลิคอปเตอร์โดยเดินเท้าเข้าไปประมาณแปดกิโลเมตรใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสามชั่วโมงโดยมีกระแสข่าวว่าสามารถติดต่อนักบินได้แล้วและกำลังรอความช่วยเหลือ มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ คนจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียของสหรัฐขณะที่นายเอเร่ทอมลินผู้ว่าการรัฐได้ประกาศภาวะฉุกเฉินขึ้นภายในรัฐแล้วพร้อมระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นเหตุน้ำท่วมครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีของเวสต์เวอร์จิเนียทางด้านประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้ออกประกาศภาวะภัยพิบัติเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือจากส่วนกลางให้กับผู้ประสบภัยแล้ว ติดตามข่าวสาระบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง นาว ยี่สิบหก ค่ะ